สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาแชร์หน้าเทรด EP 1 เป็นเกี่ยวกับ Price Pattern หรือ Pattern Graph ที่ใช้หากินในการเทรดของผมนี่แหละนะครับสำหรับการเทรด cryptocurrency ซึ่ง Pattern นี้ผมมักจะเห็นอยู่บ่อยๆ และผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือจะมือเก่ามือไหนๆก็ตามแต่นะครับ น่าจะใช้ pattern นี้กันอยู่เหมือนกันนะครับ จะเป็น pattern อะไรต้องไปติดตามรับฟัง ผมมองว่าตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจ ลองเอาไปฝึกฝนกันดูนะครับลุย สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 3 เดือน 3 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็เลยนะครับเพื่อนกดไลค์ผมคนละไลค์กันหน่อยเนาะเพื่อให้ผมได้มีกำลังใจออกมาทำคลิป ไม่ต้องจ่ายตังค์ให้การสนับสนุนผมก็ได้นะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมน่าจะอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่นะเพื่อนๆผมก็เลยมาอัดคลิปเกี่ยวกับความรู้เพิ่มเติม เพื่อเพื่อนเนี่ยได้ดูหน้าเทรดเอาไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่า pattern นี้อ๋อมันใช้แบบนี้เหรอผมเอาไปประยุกต์ใช้แบบนี้ใช่ไหมนะครับมีเหตุผลอะไรบ้าง ใครไม่เข้าใจอะไรยังไงเนี่ยสามารถเข้ามาจอยกันได้ที่ห้องไลน์เทรดแบบฟรีตลอดชีวิตนะครับ ผมมีแจก 10 USDT ฟรีด้วยเนาะ ขอแค่คนที่เทรดจริงๆเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสแกน QR code Line นะครับ ทักเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ เกี่ยวกับกติกาการเข้าห้องเทรด จริงๆ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถอ่านได้นะ อย่างเช่นเพื่อนๆในห้อง Line เทรดนะครับ ไม่เข้าใจอะไรตรงไหน อยากจะปรึกษาอะไรผมเนี่ย สอบถามหน้าเทรด ผมก็จะมีการแชร์นะครับ สิ่งที่ผมรู้นะครับเอาไว้ในนี้นะครับ แล้วก็มีการบอกเกี่ยวกับ mindset ต่างๆ ในการเข้าเทรดในการอยู่ในตลาดจากประสบการณ์ของผมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆวันนี้ผมก็มาพูดถึงเกี่ยวกับในฝั่งของ pattern graph เนาะที่ผมอยากจะมาแชร์แบ่งปันเพื่อนๆนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆสำหรับมือใหม่บางคนนะ อาจจะดูเทรนด์ไม่เป็นนะครับว่าตอนนั้นเป็นเทรนด์ขาขึ้นหรือขาลงอะไรยังไงนะครับ อาจจะดูโครงสร้างยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับเพื่อนๆสามารถเปิด indicator ออกมาได้นะครับแล้วพิมพ์ EMA นะครับก็ใช้เป็น EMA ทั้งหมดเลยนะครับก็เอาไว้ดูเทรนด์แล้วกันนะเผื่อแบบเอาไว้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือกรณีที่ว่าอยู่บนเส้นเมื่อราคาปรับตัวอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ ได้แนวโน้มตัวนั้นอาจจะเป็นขาขึ้น และเมื่อราคานะครับมีการต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับใน time frame ไหนๆก็ตาม นะครับมีโอกาสที่แนวโน้มตรงนั้นอาจจะเป็นขาลงเห็นไหมครับประมาณนี้ หรือผมยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆครับเพื่อนจะเห็นได้ว่าหลังจากการที่ไปทำ all time high ใน cycle ก่อนหน้า เส้นค่าเฉลี่ยต่างๆเนี่ยมีการ cross กันลงนะครับหลังจากนั้นราคามีการวิ่ง sideway ออกข้าง และร่วง sideway ออกข้างและร่วง sideway ออกข้างและร่วง แตกต่างกันครับในช่วงของช่วง bull run นะครับประมาณปี 2020 หลังจากการยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ ได้ sideway ออกข้างพุ่ง sideway ออกข้างพุ่ง sideway สะสมพลังพุ่งสะสมพลังพุ่ง พุ่งอย่างเดียวเลยนะครับฉะนั้นแล้วเราเอาเทรนด์เนี่ยมาดูก่อนนะครับเพื่อที่จะเอา pattern กราฟมาใช้นะครับว่าเราจะมาใช้ตอนไหนนะครับทีนี้เรามาดู pattern กราฟนั่นก็คือในฝั่งของ bull flag ซึ่งจะเอาไว้ใช้ตอนแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง หมายความว่ามีการปรับตัวขึ้นมานะครับค่อนข้างชัน และมีการ sideway ในแนวโน้มขาลง มีการทำ higher low lower low นะครับเนี่ย lower low higher low lower low higher low หรือราคาต่ำสุด high ก็ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ราคาต่ำลงเรื่อยๆนะครับsideway เป็นเหมือนธงนะครับโบกสะบัดปิ้ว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 อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะนะมันจะเป็นการเฉียงลงเล็กๆน้อยๆนะครับประมาณนี้ และจุดที่โฟกัสในการเทรดของ bull flag ก็คือพฤติกรรมในการเบรกนะครับเป็นแท่งเทียนนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นแท่งเทียนกลับตัวเลยกันนะครับอาจจะเกิดขึ้นบริเวณแถวๆนี้นะครับแท่งเทียนแบบสีเขียวๆปี๊ดๆเกิดขึ้นเบรกอะไรแบบนี้นะครับส่วนในแนวโน้มขาลงก็เป็นแท่งสีแดงๆนะครับเบรกลงนะครับบริเวณขอบล่างของ trend line นะครับฉะนั้น bull flag ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูในกราฟจริงกันเลยดีกว่า จริง ๆ ก็ผมแอบมองเป็นตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะไม่ได้มองเป็น bull flag ก็ได้อาจจะมองเป็น pattern อื่นก็ได้นะครับอาจจะเกิดขึ้นตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับพุ่งขึ้นมา sideway นะครับมีการทำ lower low นะครับ higher low นะครับ high นี้นะครับมา high นี้มันต่ำลงนะครับแล้วก็เริ่มนะครับปรับตัวบริเวณแนวโน้มขาขึ้น หลังจากนั้นมีการเบรกนะครับจริงๆ อาจจะไม่ได้มองเป็น bull flag ก็ได้ เราอาจจะตีเป็น trend line เพื่อให้เข้าใจง่ายครับโอเค ราคามันมีนัยสำคัญบริเวณแถวๆนี้นะเราตีไว้ก่อนนะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นอนาคตนะเพื่อนๆมันจะเป็นประมาณนี้ อย่าลืมว่ากรณีที่เราจะเข้าเทรดของ bull flag เนี่ยจะต้องเป็นการเบรกหรือบางคนเสี่ยงหน่อยอาจจะเข้าที่ low ล่าสุดเลยนะครับ low ที่มันเกิดขึ้นแต่อันนี้ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะเพื่อนๆต้องดูพฤติกรรมของแท่งเทียนเพิ่มเติมนะว่าแท่งเทียนตรงนั้น มีนัยสำคัญในการกลับตัวหรือเปล่า หมายความว่าแท่งเทียนแถวๆนั้นมันมีแท่งเทียนในการกลับตัวไหมแถวๆขอบล่างนะถ้าเพื่อนๆจะเข้านะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาแท่งเทียน หรือพฤติกรรมเพิ่มเติมอื่นๆนะครับในการกลับตัวบริเวณขอบล่างนะครับจริงๆแท่งเทียนตรงนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่แอบดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่เราไม่ได้รู้อนาคตไงคือเราไม่รู้ว่าเขาจะปรับตัวลงไปอีกได้อีกไหมนะมีโอกาสที่โดน stop loss เหมือนกัน แต่ก็มี R ที่ค่อนข้างคุ้มนะถ้าจู่ๆเขาเบรกออกไปเลยนะครับเพราะว่า target เนี่ยเราวัดจากขอบบนมาขอบล่างนะครับเนี่ยวัดจากปลายธงนะครับมาต้นเสาธงนะครับเพื่อนๆแล้วเอามาวัดจากจุดที่เบรกเนี่ย RR เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับมันประมาณ 5 เท่าเนี่ยนะครับอันนี้ค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับถ้าเราเข้าเทรดได้ดีนะมันก็ไม่ได้จะถูกต้องเสมอไปนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมเข้าเทรดนะผมอาจจะไม่ได้บอกทฤษฎีที่มันถูกต้องตามหลักอะไรเป๊ะๆนะเพื่อนๆแต่ประสบการณ์ที่ผมเทรดผมจะทำประมาณนี้ครับถ้ามันคุ้มเสี่ยงมีแท่งเทียนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ผมอาจจะเข้าแผนนี้ก็ได้ หรือถ้าผมไม่เข้าผมก็จะรอเขาเบรกนะครับแล้วก็ SL ที่ขอบล่างของแท่งเทียนล่าสุดนะครับผมไม่รู้ว่าแท่งเทียนล่าสุดเนี่ยจะเกิดตอนไหนนะครับสมมติมันเกิดตรงนี้นะครับผมว่า SL ที่ใต้ไส้เทียนนะครับ RTP ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตามขอบบนของในฝั่งของธงนะเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหรือบางทีแท่งเทียนล่าสุดนะครับมันเกิดแถวๆนี้ จุด SL ผมก็จะใกล้ขึ้นอะไรแบบนี้นะครับก็ดูว่า R มันคุ้มไหมนะครับเพื่อนๆก็ดู RR ด้วยนะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับเราเทรดบริเวณแนวโน้มขาขึ้นฉะนั้นแล้วเราจะไม่สวนเทรนนะก็จะเป็นประมาณนี้ฉะนั้นเราลองดูกราฟกันต่อครับทีนี้เราก็ดูแท่งเทียนในการวิ่งต่อไปนะครับโอ้ยังเบรกแบบปิดไม่เต็มแท่งเรารอต่อไปนะครับ รอต่อไปจนกว่าจะเบรกนี่ครับ รอดูไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆรอดูไปเรื่อยๆเอ๊ะแท่งเทียนแท่งนี้เริ่มปิดแต่ว่าแท่งแดงล่าสุดยังปิดไม่สวยอันนี้ผมอาจจะยังไม่เข้านะครับแต่ว่าเริ่มมีการปิดเหนือขอบบนแล้วนะเริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะจะเบรกหรือเปล่านะรอดูต่อไป ดันมีไส้เทียนทิ้งเอาไว้เอ๊ะแต่มีแท่งเขียวโผล่มาอีกแล้วนะครับผมจะรอปิดแท่ง อ้าวถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยผมเริ่มมองว่าน่าสนใจแล้ว ฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมจะพิจารณาเข้าเทรดนะเพราะว่าเป็นการ break confirm นะครับมีแท่งเทียนแรงซื้อเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นกรณีนี้เลยนะครับจุด cut loss ผมก็จะเอาเป็น low เดิมล่าสุดนะครับมันมีไส้เทียนทิ้งไว้ล่าสุดตรงนี้นะครับผมก็จะ cut loss แถวๆนี้ นะครับแถวๆนี้เห็นไหมแท่งเทียนล่าสุดนะครับตรงนี้นะผมทำไว้ให้ชึบ ลากมาปั๊บตรงนี้cut loss แบบนี้นะครับเข้าเทรดแถวๆนี้นะจริงๆเห็นแท่งก่อนหน้านี้เบรกเราก็ควรจะเข้าแล้วนะฉะนั้นจุดเข้าเป็นประมาณนี้ จุด TP ตรงไหนนะครับเราก็เลื่อนเถิบมานะครับจะเห็นได้ว่าเราลองวัดเป้านะครับจากขอบบนของ flag นะครับหรือขอบ trend line ด้านบนนะที่ราคามา test กันอยู่บ่อยๆนะครับเราก็จะลองตี trend line ไปก่อนนะตีขอบบนตีขอบล่างนะครับเพื่อนๆต้องลองไปฝึกตีนะมันจะต้องใช้เวลาฝึกฝนหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่นะแล้วก็ก๊อปนะครับแล้วก็เอามาวางไว้ที่ขอบบนจากการเบรกดูนะครับจากการที่เริ่มเบรกเลยนะ เป้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้โอเคเดี๋ยวรอดูกันว่าจะไปถึง target หรือเปล่านะครับจริงๆอาจจะแบ่งทยอยขายตามจุดต่างๆนะตั้งแต่ 1.1 เนี่ยเราแบ่งขายก็ได้นะครับ1เท่าแล้วก็ไปยัง target อีกเท่าหนึ่งนะครับหรือเราสามารถถ้าราคามีการปรับตัวเนาะเราสามารถใช้การ stop loss เนี่ยบังทุนได้นะจาก stop loss ตรงนี้เลื่อนมาบังทุนถ้าหากแท่งเทียนมีนัยสำคัญที่มีแรงจะไปต่อถ้าเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆเราเนี่ยจะเลื่อน stop loss นะครับจากข้างล่างนะจากข้างล่างตรงนี้นะครับจากข้างล่างตรงนี้นะโทษทีตรงนี้นะครับผมจะเลื่อนมาตรงนี้ทันทีชึบแถวๆนี้ นะครับ เพราะว่าแท่งเทียนแท่งนี้ค่อนข้างมีแรงซื้อที่ชัดเจนและแท่งต่อไปก็ยังคงมีแรงซื้อที่ดีแท่งนี้ก็มีแรงซื้อที่ดีอยู่เหมือนกันแล้วแสดงว่าถ้าราคาจะร่วงลงมาแสดงว่าแนวโน้มหลังจากนี้จะดูไม่สวยงามแล้วจะเป็นการขึ้นหลอกแหละนะครับทั้งๆที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ชัดเจนมากๆฉะนั้นผมอาจจะยอมแพ้นะครับแต่เป็นการยอมแพ้ที่เราได้กำไรนะเพราะว่าเราเลื่อน stop loss มาบังทุนนะครับโอ้โหนี่ใกล้ถึงเป้าเราแล้วนะไม่รู้จะถึงเป้าหรือเปล่านะครับผมก็จำกราฟไม่ได้แล้ว นี่เกือบโดน stop loss แล้วนะ แต่เป็น stop loss บังทุนนะครับเห็นว่าหลังจากนั้นนะครับราคามีการ break ถึง TP นะครับของขอบบนของ flag พอดีนะครับก็ใช้บริเวณแนวโน้มขาขึ้นนะครับสำหรับ bull flag ไปเพื่อนๆก็คงอยากจะดู bull flag ในช่วงปัจจุบันกันบ้างนะครับอันนี้ผมมาอ่านคลิปล่วงหน้านะเพื่อนๆราคาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะในวันที่ผมลงคลิปนะครับก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยมองเป็น bull flag ตั้งแต่ช่วงข้างล่างนี้เนาะหรือจริงๆตรงนี้ผมมองเป็น triangle ด้วยนะครับก็เช่นเดิมนะครับเราตี trend line ดูซิว่ามันอยู่แนวโน้มขาขึ้นไหมครับธงอยู่ตรงไหนนะครับจุดเริ่มต้นนะครับ sideway เราตี trend line นะครับในอดีตเนี่ยเราไม่เห็นหรอกเราก็ตี trend line ไปก่อนนะครับเพราะแท่งเทียนมันมีแรงเทขายทำ higher low อยู่เรื่อยๆนะครับเราจะยังไม่เข้าจนกว่าจะมีการเบรกถูกต้องไหมครับอันนี้เราก็รอนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้อาจจะมองเป็น bull flag หรือจริงๆเราสามารถมองเป็น triangle ได้เพื่อนๆลองแบบ เอาเส้นเนี่ยลากดูว่าอ๋อไส้เทียนหรือแท่งเทียนเนี่ยมันประจวบเหมาะกันแถวๆไหนนะว่าลองลากดูมันเกิดเป็น pattern อะไรเกิดขึ้นก็จะเป็นการเบรกเหมือนกันนะรอการเบรกจากเส้นกดนะครับเส้นกดราคาไว้เนี่ยเราก็รอการเบรกในฝั่งของขาขึ้นอันนี้ผมขอพูดแค่ bull flag ไปก่อนแล้วกันนะแล้วเพื่อนๆเอาไปฝึกฝนนะครับในการเทรดกันก่อนนะครับจะได้แบบไม่ต้องจำอะไรยากฝึกท่านี้ให้มันชินนะครับ ใช้ท่าเดิมๆในการเทรดให้ชินนะจะได้เป็นเซียนนะครับเป็นกระบี่มือหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะก็ลองดูนะครับสำหรับ bull flag ตรงนี้ ซึ่งนี้ก็เป็นตัวอย่างนะที่ผมเอามาให้ดูนะการปรับตัวเป็นขาขึ้น sideway ออกข้างนะครับเป็นใบธงนะมีการทำ lower low higher low แล้วก็พอ break เราก็ค่อยเข้าหลังจาก break นะครับ target แล้วก็วัดจาก ธงเนี่ยมาเสาธงนะครับแล้วก็ตีขึ้นไปนะครับก็ถึง target แล้วก็ TP แค่นั้นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตว่าในหลาย ๆ คลิปนะครับที่ผมพูด ก่อนหน้านี้เนาะผมก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยผมมองเป็น bull flag นะครับลองไปดูคลิปย้อนหลังผมก็ได้นะครับ bull flag นั่นคือมีธงนะครับแล้วก็มีเสาธงนะครับก็คือเป็น low ล่าสุดนะครับเราเอามาวัดปุ๊บนะครับอ๋อพอมีแท่งนี้ break นะครับแท่งนี้ break จุดเข้าของเราเหมือนเดิมครับง่ายๆ ปิดแท่งปุ๊บเข้าจุด cut loss ก็คือ low ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ ไหนปลายธงอยู่ตรงไหนนะครับผมมองไม่เห็นนะครับแม่ อ่ะปลายธงอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ RR เราได้ประมาณ 1.8 เท่าโดยประมาณนะครับเพื่อนๆสามารถทำได้หลายกรณีมากเลยนะ จะ TP เลยก็ได้นะ เพราะเราไม่ได้รู้อนาคตหรือ 2 นะครับ เพื่อนๆจะเลื่อน stop loss บังทุนเหมือนผมนะครับ เข้าปุ๊บ มีแท่งเทียนกลับตัวเขียวๆ โอ้โห มีแรงซื้อต่อ อันนี้ผมเลื่อน stop loss บังทุนเลย และ run trend ไปเรื่อยๆ ถ้าราคา bitcoin ยังไม่ได้หลุดแนวโน้มขาขึ้น เราก็ run ต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ โอ้โห อาจจะ run ได้ถึงช่วงปัจจุบันเลยก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ run มานะ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า bull flag เราใช้ประมาณนี้ แล้วเรามีกลยุทธ์ไหนนะครับในการเข้าเทรดหรือการยอมรับความเสี่ยงของเราเนี่ยเราทำแบบไหนได้บ้างนะครับ เราจะไม่เลื่อน stop loss มั่วนะ จะเลื่อนณจุดที่มีแท่งเทียนที่มีนัยสำคัญเท่านั้น ถ้าแพ้เราก็แพ้ในจุดที่เรายอมแพ้ได้ เราไม่สามารถชนะทุกครั้งได้อย่างแน่นอนครับ ผมแพ้ผม cut loss มันก็เป็นจุดที่ผมยอมแพ้ได้นะครับ เป็นเหตุผลที่ผมเข้าเทรดแล้วก็เอามาปรับใช้เพิ่มเติม ตลาดอาจจะไม่แจก นั่นตลาดอาจจะแค่ไม่ใจดีกับเราก็ได้นะครับ จริงๆ เราอาจจะทำมาถูกทางแล้วครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะซึ่งผมก็ยังคงอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่นะครับ ผมย้ำเหมือนเดิมนะ แต่คลิปนี้ผมอัดไว้ล่วงหน้านะครับเพื่อนๆก็ใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยมาสอบถามนะครับในห้องแผนเทรดนะครับกลุ่มเหาฉลามนะครับเพื่อนๆสามารถสแกน QR code Line ขอรับคนที่เทรดฟิวเจอร์จริงๆ เท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็ในห้องนี้ผมมีการแชร์มุมมองต่างๆ แชร์แผนเทรดและประสบการณ์ของผมทั้งหมดนะครับเพื่อนๆไว้ในนี้เพื่อนๆสามารถสอบถามผมได้เลย ถ้าผมรู้ผลก็ตอบนะครับจะเป็นประสบการณ์ของผมโดยตรงเลยนั่นเองนะครับสแกน QR code Line เข้ามาพูดคุยกันได้ครับถ้าเพื่อนๆในคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมาใหม่กับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ